เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะต้องบอกว่าเราจะมาเปิดกาชาในเซิร์ฟ Global กันบ้างยังไงล่ะนะครับก็โอ้โห ตัวโหดขนาดนี้มาแล้วผมแค้นมากครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้โกฮังกับ ปิกโกโลรอบนี้ ไม่พลาด8 ปีรอก่อนนะขอว่ะคือมันผมว่าไอ้มันเก่งนะไอ้พวกเนี้ยทั้งโกคูแล้วก็คุณลุงปิกโกโลเนี่ยผมว่ามันเก่งไงผมแบบกัดฟันนะเดี๋ยวค่อยเก็บเพชรต่อก็ได้8 ปีรอก่อนแล้วกันนะครับผมแต่แค่300พอนะผมจะไม่เปิดเยอะ คือแบบใส่แค่300พอ2ตัวเนี้ยคนอย่างละลูปพอเซิร์ฟ global ก็จะเปิดให้แบบให้หมดไปเลยนะครับผมมาเดี๋ยวนี้เราลุยกันไปเลย300 เม็ดมาดูว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับแต่อย่าลืมนะเราต้องเก็บ เพชรไว้8 ปีด้วยนะครับผมโอ้โหแบบถ้าเปิดหมดนี้ผมก็เสียไปแล้วจะเหลือแค่400 เม็ดเองนะ <laughs> ต้องมาฟาร์มเม็ดนะผมไม่นั้น8 ปีไม่มีเปิดนะผมมาลุยเลยเซิร์ฟ global ขอให้ได้ขอให้โดนอยากได้ปิกโกโลมากอยากเอามาดูนะครับผมว่ามันจะโหดขนาดไหนอยากได้โกฮังกับปิกโกโลด้วยคือเซิร์ฟ global อยากได้หมดทุกตัวเลยนะครับผมไป ปิกโกโลออกเลยนะ Japan สมหวังมาแล้ว global ขอแบบเป็น global ที่ดีไอ้ มา เฮ้ยโอ้ย แม่งเอ้ย มันไม่มาโกฮังอ่ะคือถ้าเมื่อกี้มาโกฮังจบเลย คือต้องบอกเมื่อกี้มาโกฮังจบเลยนะฮะโอ้โห ไม่ ยังไง ยังไง ปิกโกโล โอ้โห ปิกโกโลมาจริงๆว่ะ <laughs> โอ้โห ตัวโคตรเก่าเลย เก่าเกินโอ้โหโบลี่กูดาวลุงแล้ว เฮ้ย สะเทือนใจว่ะเพื่อนสะเทือนใจจะจัดเลยเนี่ยเราเปิดแบบสลับกันเลยไหมคือผมก็อยากได้ผมเปิด300แน่แล้วเราเปิดสลับเลยดูดิว่าใครมันจะออกก่อนกันนะฮะ มาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเลยเร็ว โอ้โห เกลือเกิน เกลือเกิน จบแล้ว8 ปี <laughs> จบแล้ว8 ปี เอาหน่อยสิวะ เอาหน่อย อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้ ไม่นะ โอ้ สะเทือนใจมาก บ้าเอ้ย น่าเร็วๆเลยดีมาเร็วหน่อย อยากได้นะคือเราอยากได้มันแตกต่างกันบ้างอ่ะ มันยังไงมันเป็นยังไงหือ มันจะเกลือตลอดเลยเหรอหือ โอ้โห คือสูตรนี้ไม่ได้ผลแล้วว่าสูตรแบบเปิดสลับตู้กันอะรู้สึกแบบ แตก <laughs> จิตใจแตกสลายว่ะเพื่อนมันแบบไม่มี วี่แววเลยอะ ไม่มีวี่แววว่ามันจะออกเลยอะ โอ้โหโกคูสมัยไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้ โกคูสมัยไหนเนี่ย โอ้ <laughs> โกไฮโกไฮโกฮังสมัยไหนก็ไม่รู้เรียบร้อยแตกจิตใจแตกสลายแน่นอน ไอ้ มันจะแตกสลายขนาดนั้นเลยหรอวะ โอ้โห ตายแล้ว เฮ้ย <laughs> ไม่ได้รู้อะไรเลยตอนนี้ ไปครับเรียบร้อยครับหรือว่าดวงเราหมดเกลี้ยงแล้ววะ ว่าดวงผมหมดแล้วเว้ยเพื่อน คือดวงไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ อันนี้คือไม่ได้ SR ใหม่อะไรเลยนะหน้าตู้ไม่มาเลยนะแตกสลายครับ ดูดิเกิน ไปว่ะ โกคูเฮ้ย มาสักตัวนึงเถอะ คูริลิน มันต้องคูริลินมาตัวเดียวเพื่อน โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ตึงเกิน เฮ้ยไอ้แต่เซิร์ฟ ผมได้แล้วคือเซิร์ฟ global กูได้บูแล้วไงโอ้โหปลดเส้นทางเหรอ โอ้เศร้าว่ะ เศร้า เศร้าจัด โอ้ คือผมได้แล้วไง บูเนี่ยผมมีแล้วเว้ยเซิร์ฟเนี้ยมึงไม่ไปออกเซิร์ฟ Japan ให้กูวะ โอ้ตายแล้ว <laughs> จิตใจแตกสลายของจริงครับ multi สุดท้ายครับสำหรับตู้ของซุนโกคูครับไม่ได้ใครเลยว่ะได้บูตัวเดียวเองอ่ะ เกลือจัด เกลือจัด โอ้ทั้ง จบแล้ว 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 โอ้แตกรอบเดียว ผมว่าแม่งดวงแม่งโดนดูดไปหมดแล้วว่ะเมื่อวานอะ เฮ้ยเอามาทำไมเนี่ย ถือว่ายังได้หน้าตู้ไหม โอ้หน้าตู้มารัวๆโอ้โหเรียบร้อยว่ะ แตกสลาย แตกสลายครับ เหลือลุ้นกับคุณลุงปิกโกโล อีก2 multi นะครับผมโอ้โหจิตใจแตกสลายเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> เฮ้ยกูเกือบผิด เฮ้ย สักคนหนึ่งเร็วกูปิกโกโล มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเบจิต้า เบจิต้า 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 เรียบร้อย เรียบร้อยเบจิต้าไม่ยอมฟิวชั่น แตก แตกครับผม แตกสลาย แตกสลายเลยว่ะเซิร์ฟ global พัง เซิร์ฟ global คือยับ โอ้โห เซิร์ฟ global ยับเลยเพื่อน ยับจัดจัดเลย เฮ้ย ตัวหนึ่งก็ไม่ได้ โหดเกิน ไป เฮ้ยมันตีตายแล้ว โอ้ ลุงบัน อากือเรียบร้อย แตกสลายของจริง เฮ้ยโคตรโหด โอ้โห300ไม่ได้เลย โอ้ no โอ้ จบแล้วครับอย่างนี้ ไม่ได้คุยลิน แต่กูอยากได้หน้าตู้ไงเพื่อน อยากได้หน้าตู้ คือโอ้โห เกลือจัด ต้องบอกว่าเกลือโคตรๆนะครับผม สำหรับเซิร์ฟ <laughs> global หนักกว่า อาการหนักกว่าเซิร์ฟ Japan มากๆนะฮะไม่ได้ใครเลย นะผมก็โอ้โห สะเทือนใจว่ะ สะเทือนใจจริงๆเนี่ยผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟ global นะครับก็โอ้โห ตึงเลยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย นะครับอาจจะแลกปิกโกโลมาแบก ID นี้หน่อยเดี๋ยวผมไปแลกปิกโกโลมาแบก ID นี้ดีกว่านะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็โอ้โหหัวร้อนเลยตอนนี้หัวร้อนแล้ว <laughs> ไม่ได้ใครเลยนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเหมือนเดิมใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
This is where it ends! It's do or die!